สวัสดีครับก็ผมชื่อศาสนาจารย์สามารถบัวทองนะครับ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรความรักยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์และในเวลาเดียวกันก็เวลานี้ก็เป็นประธานกปจ.จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ การปฏิบัติหนึ่งนำสองนั้นก็ หลายหลายอย่างหลายครั้งนะครับในการที่จะพบกับปัญหา ยกตัวอย่างเช่นในการออกไปในบางครั้งก็คือได้รับการต่อต้านพูด จะค่อนข้างจะเยาะเย้ยแต่ว่า ในเวลาในเวลานั้นผมก็พยายามที่จะ มองแล้วก็ยิ้มยิ้มให้แล้วก็พยายามที่จะอดทนไม่ตอบโต้ ไม่ ทำที่จะให้เขาไม่ไม่สบายใจหรือว่าตอบโต้เขาแต่ว่าเราก็แสดงความรักต่อเขาโดยพูดจาดีๆแล้วก็ ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับชีวิตของเขาแล้วก็เราก็พยายามที่จะ เป็นมิตรกับเขาให้มากที่สุด คือสิ่งที่ที่ทำก็คือจะต้องมีความอดทนอย่างมากกับคนเหล่านี้เพื่อที่จะนำเขาเข้าถึงพระเจ้า เมื่อเขามองเห็นสิ่งที่เราแสดงออกในความอดทนแล้วก็ยอมพร้อมในการที่จะให้อภัยเขาเขาก็ เขาก็ไม่ไม่พูดอะไรนะครับก็เป็นสิ่งที่ ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ในการทำพันธกิจหนึ่งนำสองนี้แน่นอน เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่คริสเตียนทุกคนนั้นจะต้องเข้าใจจะต้องมีมีความลึกซึ้งเกี่ยวกับในการที่จะเข้าถึงในการประกาศหนึ่งนำสองนี้เพราะว่าผมเห็นว่าการประกาศหนึ่งนำสองนั้นท้าทายมาก ในการที่จะให้พี่น้องทุกคนสมาชิกทุกคนนั้นได้เข้าใจและได้ออกไปประกาศเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเพราะว่านำคนมาถึงพระเจ้าเมื่อพี่น้องเหล่านั้นได้ออกไปแล้วก็ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านำคนมาถึง พระเจ้าอย่างมากมายพี่น้องเหล่านี้แหละจะเป็นพี่น้องที่จะนำให้ หนึ่งนำสองหนึ่งนำสามหนึ่งนำสี่มาคนเหล่านี้ก็จะทำให้ มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อมากขึ้นแล้วเป็นการฟื้นฟูของ ประเทศแล้วก็ฟื้นฟูอีสานในการใช้โดยสื่อหนึ่งนำสองนี้แน่นอนครับ แน่นอนในคริสตจักร นั้นก็จะมีทั้งมีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับสิ่งเหล่านี้ แต่สิ่งที่เห็นด้วยก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าสำหรับสิ่งที่ไม่เห็นด้วยนั้นก็ต้องต้อง ต้องยอมอดทนต้องอธิบาย แล้วก็เมื่ออธิบายแล้วก็ต้องนั่งคุยด้วยว่าเป็นยังไงถึงไม่ ไม่พร้อมในการที่จะรับในการประกาศอย่างนี้ ก็คนเหล่านั้นก็ เมื่อเข้าถึงเมื่อนั่งคุยด้วยก็ทำความเข้าใจด้วยแล้วก็แสดงความรักต่อเขาด้วยนี่ก็ทำให้เขาได้เข้าใจนะครับเริ่มต้นที่ตัวผู้นำในการที่จะให้เขาเข้าใจว่าการประกาศอย่างนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สมาชิกทุกคนนั้นจะต้องมีส่วนร่วม ถ้าสมมติว่าทำคนหนึ่งคนเดียวนั้นไม่ไม่สำเร็จแน่นอนจะต้องทำเป็นขบวนการจะต้องทำเป็น คริสตจักรที่หลายคนนะครับในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแน่นอนจะต้องขยายออกไปแน่นอนถ้าเป็นในลักษณะอย่างนี้ครับ พี่น้องครับตามคริสตจักรต่างๆบางครั้งคริสตจักรนั้นก็อาจจะยังไม่เข้าใจถึง หนึ่งนำสอง ผมเชิญชวนนะครับเมื่อมีการอบรมในที่คริสตจักรนั้นก็ขอให้ พี่น้องตามคริสตจักรต่างๆที่ไม่เคยได้ได้ รับเราไม่เคยได้อบรมหนึ่งนำสองนี้ ขอให้ศิษยาภิบาลได้ชักชวนแนะนำพี่น้องสมาชิกที่จะมารับการอบรมเพื่อที่จะเข้าใจแล้วก็ออกไปทำหนึ่งนำสองนี้มาถึงนำคนมาถึงพระเจ้าอย่างมากมายนะครับขอเชิญชวนสำหรับคริสตจักรต่างๆนะครับที่จะชักชวนเชิญชวนที่จะนำพี่น้องมาร่วมในการที่จะประกาศหนึ่งนำสองนี้โดยพร้อมกันขอชักชวนทุกๆทุกๆคริสตจักรนะครับครับ